ที่สุดเลยหล่อลงมาตะลิ่งแม่อะไรนะปังอุ๋งเลยนะ อันนี้ฉายา วันนี้พบพเนจรหมอตอกเส้นพเนจรอาตมาได้ชื่อเมื่อคืนนี้เองนะ
ครับผมก่อนอื่นก็ขอกราบถวายความเคารพท่านพระอาจารย์ถนอมทีปังกโรแล้วก็ ขอ สวัสดีท่านผอ.ครับผม แล้วก็ ขอสวัสดีน้องๆนักเรียนทุกท่านนะครับผมพร้อมกับทีมงาน ของพระอาจารย์ ทุกท่านครับ ก็ ก่อนอื่นนะครับ เด็กๆเดี๋ยวฟังก่อนครับนิดนึง โอมพร้อมกันหนึ่งครั้งครับ โอม พ่วง โอเคพอก่อนครับ ปรบมือพร้อมกันหนึ่งครั้ง สองครั้ง หกครั้ง ครับ ส่วนตัวผมเองก็คือ อยู่ที่อุดรธานีนะครับผมก็มาศึกษาเราเรียนกับพระอาจารย์ถนอมครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วก็ต่อเนื่อง นะครับผมก็ได้มาที่นี่ก็รู้สึกประทับใจทุกท่านนะครับผม แล้วก็ บรรยากาศทุกอย่างดีมากครับผมทั้งอาหารการกินนู่นนี่นั่น ประทับใจครับผมโอเคขอฝากแค่นี้ครับขอบคุณครับ
พี่ภพนี่ฉายา ภพพเนจร ตอกเส้นทั่วประเทศไทยนะเดี๋ยวถ้าพวกเราใครสนใจตอกเส้นบ้างยกมือขึ้น ไม่ยกเลยใช่ไม่สนใจเลย
ไม่มีใครเลย
ใครสนใจจัดกระดูกยกมือขึ้น ก็ไม่ยกเลยงั้นไม่มาแล้วพรุ่งนี้เราไม่มาแล้วกลับไปแล้วนะถ้าพวกเราสอนอยากจะเรียนวิชาชีพนะตอกเส้นนะเดี๋ยวทาง พี่ภพเขาจะมาสอนตอกจะมาอยู่นี่สักอาทิตย์หนึ่งเลยนะสอนพวกเราตอกเส้นนะดูแลสุขภาพนะคนของเราหมดหรือยังใครยังไม่ได้แนะนำตัว หมดแล้วเนาะ โอเคหมดแล้วต่อไปเรามาชมการแสดงต่อตบมือดังๆ